ดูเม็ดประคำมันดิ สุดยอดปะล่ะ เซ็ตน้ำเต้าปูปลานะครับอันนี้ มันต้องมีคนแน่ๆใส่ตาดำมาหน่อยดิ เจอรอยเท้าอ่ะ โหรอยเท้าแม่งแบบวิ่งไม่ยั้งเลยเหรอ เฮ้ย ลูกเด็กจริงเหรอวะ ลูกเด็กเหรอวะ โอ้นึกว่าจะวน เฮ้ยแม่งหลอก กูจะเล่นหวัดรัดกับมึงกับมึงอะเนี่ย แตกสัตว์เนี่ย เสร็จไปเครื่องหนึ่งแล้ว เรื่องจริงปะเนี่ย บัตรรัดแม่งเดินเร็วจัดเลยคนนี้น่าจะพับไม้ยับยับ โอ้อะไรอ่ะกลับมาจุกเด็ก กลับมาหาเพื่อนเหรอ บัตรลัดขึ้นอีกแล้ว ขี้เกียจถีบไม้ครับบัตรลัดมันขึ้นอยู่ ไล่แบบดุดันคือไม่ถีบไม้เลย เอาปะล่ะเกมนี้คือผมจะไม่ถีบไม้เลย เอาไหมเกมนี้คือผมจะไม่ถีบไม้เลยดีกว่าวะ ลองดูที่ทำได้หรือเปล่าวะ แต่น่าจะยากอยู่นะ น่าจะยากอยู่สำหรับผม อยากเห็นแบบเล่นแบบไม่ถีบไม้ไหมล่ะ เห็นคนละขวามือ แน่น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 ตี แน่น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 ตี มันชอบมาจูกอะไรกันตรงนี้วะผมงงไปหมดแล้ว ไม่มีคนหรอวะในนี้ ไม่มีใครช่วยคนนั้นด้วยนะผมบอกเลย อันติเลยดีกว่ามั้ง อันติเลยดีกว่าครับผมบอกเลย นอน นอนหมด <laughs> อะไรวะเนี่ย What the fuck <laughs> นอนเรียบเลยชุดเดียวอยู่ โหดเกินไปว่ะ โหดเกินที่ผมรู้ว่าคนนี้อยู่เครื่องนี้นะเพราะว่าเขาปั่นระเบิดนะครับเมื่อกี้ เฮ้ยลุกเอง เกมยังไม่จบจะเพิ่งนับศพทหารครับ คนชื่อเหมียวนี่เขาลุกเองได้นะฮะ คนนี้มีตายยากเนี่ย ใช้ดิ ใช้แล้ววะ ใช้ไปแล้ว ไม่เป็นไรครับผมให้เขาขึ้นมาเล่นอีกรอบก็ได้เพราะว่าเขาถือว่าเขาแบบมี perk พลิกเกมอยู่ ผมจะค่อยๆไล่ดีกว่าแต่ผมจะไม่ถีบไม้นะเกมนี้โอเคปะ ผมจะไม่ถีบไม้นะครับ เล่นแบบไม่ถีบไม้ จะเอาให้เสร็จแล้วเนี่ย ถีบเครื่องก่อน คิดว่าทำได้ไหมเล่นแบบไม่ถีบไม้คือเกมนี้ไม้สำคัญกับเซอร์มากนะครับ ถ้าเราไม่ถีบเนี่ยเขาสามารถโดดยึกยือได้นานมาก ตอนนี้เจ็บหมด ดูมันมองเลย ผมต้องเดินอ้อมมาว่ะ ไม่ต้องเล่นตรงเนี้ย ไปไหนแล้ววะอ๋อมันไปตรงนู้นละ หลอกไฟตัวเองว่ะเป็นไง ขั้นเทพเลยสิ อันติมา อันติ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  มันพับมันพับ บัตรลัดมาแล้ว ดูดิกันว่า มาดูกันว่าเขาจะ แข็งอยู่แข็งอยู่ โอ้ผมไม่ถีบไม้แล้วแบบโอ้ my god แต่มันทันอยู่ดีครับแต่ว่ามันช้านิดนึง มันทันมันทันแต่ว่ามันช้า เขาเล่นในแผ่นหนึ่งเหรอวะเนี่ย <laughs> เอ้ยโหอันนี้ทำยากอยู่ ตามแล้วทุกคน ยังก็เปิดโปร มันคงงงอ่ะทำไมมึงไม่ถีบ สมาธิโคตรดีเลยคนเนี้ย สมาธิแม่งดีมากอ่ะอ๋อรถบัสลัดเหรอ ได้เด ไม่ไหวว่ะเกมนี้ <laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้เล่นยากทุกคน เฮ้ยมีคนรอฉายวะเนี่ย อะไรอะฉายหูเหรอครับฮัลโหลคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย เก็บเลือดก่อน คือเลือดแม่งเยอะมากดูดิหลอกให้มันโดดไง เรามันก็มีประโยชน์กับเรา เห็นเปล่า มันก็มีประโยชน์กับเราไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์คือการที่เขากระโดดเขาใช้กำลังมากขึ้นครับ ซึ่งหมายความว่าเลือดเขาจะไหลเยอะขึ้นด้วย นะฮะ เฮ้ยสามเครื่องที่ผมคุมได้นะเนี่ยถ้าเอาดีๆนะ คุมโซนสามเครื่องนี้ก็ได้นะครับผม เห็นรอยเท้าละ ผมจะทำไม่ได้วะโดยที่การเล่นที่แบบไม่ถีบไม้นะ ถือแต่ว่าเป็นคอนเทนต์ใหม่ๆแล้วกันเจอละ
Okay.
แขวนคนนี้ก่อนดีกว่าแล้วค่อยนี่ แขวนก่อนแล้วค่อย เย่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  แม่งเห็นว่ะ เต็ด เรียบร้อยขอแขวนคนนี้ก่อนนะ รอฉายเหรอ ฉายหน้าฉายหูแล้วครับคุณ ในในบ้านในบ้านมีคนหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะจัดการมันซะ เฮ้ยเอาคนนั้นก่อนดีกว่า ปล่อยปล่อยมันดึงครับปล่อยมันดึงไปปล่อยมันดึงไป เอาคนนี้ก่อน แล้วก็ค่อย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 กลับไปครับค่อยกลับไป ค่อยกลับไปนะ หารอยเท้าครับแล้วก็จี้เลย เฮ้ยตรงหน้าต่างไงละ เฮ้ยมันไม่มาตรงนี้ เข้าตู้เหรอ น่าจะเข้าในตู้นะแทงหลังหรือเปล่าครับ อ๋อไม่อยู่อ่ะ เลื่อนมาเลื่อนมา เห็นแล้วเห็นแล้ว เรียบร้อยครับคนนี้ อุ้ยพับเลยผมห้ามพับไม้นะเฮ้ยผมห้ามถีบไม้นะ เอ้ยมันถ้ามันรู้แล้วผมทำอะไรอยู่นะคือมันจะเล่นไม้ละ ถ้ามันรู้ว่าผมทำอะไรอยู่มันจะเล่นไม้ละ โอเค อันติเล่นเลยผมอะสบายสบายชิวๆครับ เครื่องเนี่ยเขาปั่นแน่ อืม อ่ายังไม่โดนไม้นะยังไม่โดนไม้นะเดี๋ยวก่อน ยังก่อนยังก่อนแขวนก่อนดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า เขาฮิวตัวเองว่ะคนนั้นอะ ปึ๊บ ถีบเครื่องได้ครับแต่อย่าถีบไม้แค่นั้น เฮ้ยลุกเอง เฮ้ยมันลุกเองกี่คนวะเนี่ย บ้าที่สุด มันมีลุกเองกินกี่คนกันครับเนี่ย ผมงงไปหมดแล้ว โอ้โหมันใส่ perk God มาเลย มันใส่ perk God มาเลยลุกเองสองคนแล้วนะจริงๆควรเกมควรโอ้ <laughs> เกมควรจบไปนานแล้วนะครับจริงๆแล้วผมพูดเลย มันมี perk อย่างนี้ไงครับ เล่นไม้กับผมเนี่ย อันนี้ใจเย็นอยู่ผมรอบัตรลัดดีกว่า บัตรลัดมาแล้วอีกคนหนึ่งน่าจะดึงไปช่วยนะเขามาด้วยกันแน่ครับทีมเนี่ยผมดูออกนะ เรียบร้อยหนึ่งช็อต one shot one hit one kill อุ้ยยังโดน น่าจะไปช่วยละ นี่ไงการอ่านเกมของผม มันขาดเยินถ้าไม่มี ห้ามทำไม้ ห้ามทำไม้พังครับ คนนี้มีแทงหลังแน่นอน ถีบเครื่องของเราอะ เรามาจิ้มเหรอเรา ไม่อยากอุ้มอ่ะมันแทงหลังแน่ๆ เก็บเลือดกันดีกว่า เฮ้ยลุกแล้ว ลุกเองลุกไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อแนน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 ซี่ แนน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 ซี่ แนนซี่นี่เองนะครับ สวยเอาแนนซี่ก่อนก็ได้ครับ ใครก่อนก็ได้ได้หมดอ่ะได้ทุกตัว มันรู้แล้วว่าผมทำทำไอ้นี่อยู่ มาเล่นตรงไม้แล้วไม้ตรงเหลี่ยมนี้เหลี่ยมกว้างมากนะครับผมบอกก่อน เต็ม มาหลอกเก็บเลือดเฉยๆหรอกให้มันโดดไปโดดมาครับแล้วผมก็จะมาตรงนี้ ว้าว พุทจ็อบพุทจ็อบ หมดยังวะแทงหลังอะ หมดยังวะ หมดไปแล้ว คนนี้น่าจะโดนจิ้มปุ๊บ อยู่ตรงนู้นหนึ่งคนแล้วอีกหนึ่งคนอยู่ไหนเอ่ย แถวๆนี้แหละ เชื่อผมดิอีกคนอยู่แถวๆนี้แหละ คนเรามักจะแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรติดเป็นนิสัยครับ คือเคยปั่นเครื่องนี้ก็ต้องกลับมาปั่นเครื่องนี้ตลอด โอเค รอบนี้จะตีนอนสองเลยนะครับ หวังว่าไม่มีลุกขึ้นมาเองแล้วนะ อันติรอบนี้ผมจะซัดให้เรียบ อืม ไปไหนกันหมดวะเนี่ย เจอละบนเนิน ทุบแตกหักหมด นี่ไง ผมห่วงเครื่องนั้นอะเครื่องเดียวครับ เครื่องเดียวเลยเครื่องเดียวเลย ตอนนี้คือผมจะเก็บสี่นะครับผมจะปล่อยนอนไว้
Okay.
ไม่มาวะ น่าจะอยู่ด้วยกันนะ ฮิวกันหรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้ น่าจะใช่ ใช่ละ เจอกรู เจอแล้ว มันก็ไม่มีอะไรยากนะครับผม คนชื่อเหมียวนี่ลุกเองไปแล้วด้วยนะฮะ แต่ว่า อีกคนนึงอ่ะไม่รู้ลุกเองได้หรือเปล่านะ น่าจะไม่แล้วแหละ ผมทำได้ว่ะโดยที่ไม่ถีบไม้สักแผ่นว่ะ ไปไหนแล้ววะเนี่ย อยู่ไหน What the fuck มันคานไปไหนแล้ววะ เป็นปัญหาระดับชาติอีกแล้ว เจอแล้วไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะฮัลโหล วู้เกมนี้ตอนแรกมันมันเหมือนจะแบบว่าไม่ตึงนะเพราะว่าผมจัดนอนสี่เลยพอมีเนี่ย ทำให้เห็นเลยว่า perk ลุกเองเนี่ยมีมีแบบว่ามีผลสูงมากนะครับในการเปลี่ยนเกมเนี่ยเขาเกือบชนะผมแล้วเนี่ยเขาเหลือแค่เครื่องเดียว แต่เพราะว่าผมทำ quest ยากด้วยแหละก็คือไม่ถีบไม้เลยอ่ะมันยากจริง ต้องเดินอ้อมเอาอ่ะ แต่ผมก็ทำสำเร็จว่ะผมเก็บหมดว่ะ เฮ้ยหลุมอยู่นี่ ว้าว lucky dude
When I'm over all the songs to say, and the words won't be enough, and you won't need to know I'm inside.